ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันเลยนะคะ กับเรื่องราวดราม่าของพี่เปิ้ล นาครค่ะ ที่ล่าสุดนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อว่าลูกชายชวดเงินอัดฉีดนักกีฬาเจ็ตสกีคราวนี้ก็เลยทัวร์ลงเลยละค่ะ กลายเป็นเรื่องดราม่าร้อนฉ่าค่ะ เมื่อพี่เปิ้ล นาครได้โพสต์ตัดพ้อว่าลูกชายชวดเงินอัดฉีดนักกีฬาเจ็ตสกี จนกลายเป็นดราม่าร้อนแรงค่ะ ล่าสุดพี่เปิ้ล นาครก็ได้เปิดใจแบบ Exclusive กับ Gossip Star บันเทิงของเรานะคะ ว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่เหมือนเป็นตัวแทนหมู่บ้านแทนนักกีฬาคนอื่นๆ ส่วนที่บอกว่าลูกชายไม่เข้าเกณฑ์นั้น สรุปกองทุนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะ ส่งผลให้ตนเนี่ยโดนด่าอยากให้ทุกคนรับฟังข้อมูลความจริงก่อนที่จะคิดกันไปเองค่ะ
เหมือนตัวแทนหมู่บ้านออกมาพูดเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าซวยมากเลยคนไม่เข้าใจก็คิดว่าพี่เปิ้ลเนี่ยมากำลังทวงเงินให้ลูกทวงเงินให้นักกีฬาทั้งประเทศครับเผอิญลูกดันเป็นหนึ่งในนั้นคดีพลิกเพราะว่าทางคนที่จะจ่ายตังค์ให้เราอ่ะก็มาแถลงข่าวบอกว่าคุณทำผิดกฎไงผิดกฎตรงไหนเราคุยกันไปแล้วนะฮะว่าอีเวนต์เนี่ยหนึ่งอีเวนต์เนี่ยไม่ได้หมายถึงรุ่นหนึ่งอีเวนต์หมายถึงการแข่งขันทั้งหมด